คุณครูชื่อเพ็ญศรีนะคะ พร้อมกันค่ะ เพ็ญศรี
เพนสี
เพ็ญศรี
เพนสี
จริงๆแล้วครูเพ็ญศรีสอนวิชาเพาะชำ
โอ้
นะคะ แต่ว่าวันนี้ครูอรวรรณติดธุระก็เลยได้มาสอนแทนในวิชาภาษาอังกฤษพร้อมกันนะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Again ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โอเค วันนี้เราจะมาท่องศัพท์กันนะคะ ท่องให้ได้ท่องให้ดี หลังจากจบคาบนี้แล้วไปสอบกับครูคนละ10 คำนะคะ เอาล่ะอ่านตามแล้วก็ดูกระดานตามนะคะคำแรกของเรานะคะ
ครับ
คำแรก จดเลยค่ะ จดเลย
ครับผม
เจลเล่ เจลเล่พร้อมกันค่ะ เจลเล่
เจน เล่
เจลเล่
ครูครับ
ฮะ G E N เจน R E เล่เจลเล่
อู้ตรงตัวด้วย
You know เจลเล่
เจเล่
พร้อมกันเจลเล่
เจเล่
คำต่อไปค่ะแอนดิพริก แกนดิพริก High story High story
High story
High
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 story
Story
จดด้วยค่ะ Island Island I
I
I S
I S
ก็คือ is
E
ฟูตุลี ฟูตุลี F U ฟู
ฟู
T U ตู R E ลี ฟูตุลี
ฟู
จดด้วยค่ะจดด้วยค่ะ ฟูตุลีคำสุดท้ายนะคะ เสร็จสิ้นจาก 6 คำนี้แล้ว หลังคาบนี้ไปสอบกับครูนะคะคำสุดท้าย ซีตับ ซีตับ
สีตับ
You know ซี
สี
ซี
สี
ตับ ตับ จดเลยค่ะ
เห็นภาพไปสีตับ
เอาล่ะ วิชานี้หมดแค่นี้นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วไปสอบท่องกับครู Stand up please. Thank you ค่ะ
ก็แต่ bye bye teacher
Bye bye teacher. Thank you. นักเรียน
Thank you teacher.
Bye bye student. Thank you.
Thank you.
Bye bye นะคะ เจอกัน See
สีตับ
See
สีตับ
Yeah.
เฮ้ยโรงเกษตรอยู่ไหนวะ
ทำไมอ่ะ
กูจะไปพังถั่วงอกคุณเนี่ย